สุคน สวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching thank you so much welcome to my house Duangduean thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง อันนี้ขึ้นบ่โดนดอกบ้านนี่ขึ้นเก็บทรัพย์เก็บเหรียญพี่น้อง ขึ้นเก็บทรัพย์เก็บเหรียญโอ้ลืมไปเอาอันนั้นมาอันนี้ก็บ่ได้ขึ้นไลฟ์ดอกบ้านเนี่ยเน็ตเบิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเน็ตเบิดแล้วหาเงินไปเติมเน็ตอีกก่อนเน็ตเบิดแล้วบัดนี้เติมไล่ๆกันเด้อบัดนี้อันนี้เติมไปแล้วบัดนี้ยังอันยังบ้านหลังนี้บ่ทันเติมบัดนี้เติมแล้วก็ยังช่องใหญ่บัดนี้ช่องใหญ่ก็สิได้เติมอีกช่องใหญ่ก็ค่าเน็ตก็แพงเด้พี่น้องพันหกพันหกงวดนั้นก็ไปเติมตั้งพันเจ็ดพันแปดสิได้หาเงินมาเติมเน็ตอีกอย่างน้อยก็สองพันสองพันกว่าพู้นแหล้วค่าเน็ตได้เงินพิเศษก็ว่าไปเติมเน็ตพี่น้องเนี่ยทำงานหาเงินเติมเน็ตต่ออีกก่อนสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
เอาก็โซดาก็เจ็ดลังไว้นะคะแล้วเอาโค้กใช่ไหมคะโค้กกับร้อยแปดก็เอาซีโร่ใช่ไหมล่ะคะเอาแบบไม่มีน้ำตาลนะคะ
สวัสดีค่ะสามล้านดวงใจสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องใครอยู่หม้อปองหม้อแปลงแตกไฟบ่ดับไฟยังเฮ็ดได้อยู่ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง